เทศกาลกินเจนะคะ เป็นเทศกาลที่นอกจากเราจะได้พักร่าง แล้วก็ได้ทำให้จิตใจเราสงบนะคะ แล้วก็ได้ผลบุญแล้วนะคะ แต่มักจะมีคำถามว่ากินเจยังไงเนี่ยจะทำให้ไม่อ้วนนะคะ ในฐานะของหมอชะลอวัยวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะหมอไอซ์นะคะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยที่ใส่ใจในความงามจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Dr. I Anti Aging Clinic นะคะ หมอไอซ์เวชศาสตร์ชะลอวัยด้วยงานวิจัยระดับโลกค่ะ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องของการกินเจเลยค่ะ ใกล้จะหมดเทศกาลกินเจแล้ว แต่ว่าใครอยากทานต่อ อยากทานไปเรื่อยๆนะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลย เพราะว่าการกินเจเนี่ยนะคะ ในฐานะหมอชะลอวัยอ่ะ มันคือการดูแลสุขภาพอย่างนึงค่ะ การกินเจก็คือเรื่องของ plant based diet ดีๆนี่เองนะคะ เพราะว่าการทานเจก็คือการที่เราเนี่ยไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เนาะนะคะ มันก็เป็นเหมือนกับการพักระบบย่อยของเรา แต่ว่าหลายคนก็จะมีคำถามค่ะว่ากินเจแล้วทำให้อ้วน เพราะอะไร ข้อแรกเลย เวลาที่เราทานเจเนี่ยนะคะ เรามักจะใช้ในเรื่องของอาหารแปรรูปที่เยอะเกินไป เพราะฉะนั้นกฎข้อแรกที่ทำให้กินเจแล้วไม่อ้วนก็คือ 1 หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป 2 หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัด เช่นโซเดียมสูงๆนะคะ หรือว่าอาหารที่มีการปรุงแต่งมากๆ ใส่สีผสมอาหารเยอะๆ อันนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือเวลาเราทานเจเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะได้รับคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งมากจนเกินไป ให้เรามองหากลุ่มของไฟเบอร์ค่ะ ทีนี้ในการที่เราอยากจะกินเจแล้วก็ดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะ ข้อดีของมันเนี่ยมีมากมายเลย ข้อแรกนะคะก็คือมันจะช่วย support ระบบ detoxification ของเราค่ะ เพราะว่ามันทำให้ตับของเราเนี่ยนะคะทำงานได้ดีขึ้น เมื่อเราทาน plant based diet ที่เป็นอาหารแบบสดๆจริงๆ มีผักมีไฟเบอร์มากจริงๆ ผักใบเขียวเข้มๆเนี่ยมัน support ระบบตับของเราระบบการดีท็อกซ์อย่างที่2ค่ะ การกินเจแบบ plant based diet ที่เป็นอาหารจริงๆเลยเนี่ยนะคะ มันจะทำให้สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยนะคะ กลับมาสมดุลค่ะ เพราะว่าเราได้ไฟเบอร์ต่างๆ น้องจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราอะนะคะ ก็ได้อาหารดีๆเข้าไป น้องก็จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ค่อยๆซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างที่3ค่ะ มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอะดีขึ้น ซึ่งสาเหตุก็คือมาจาก gut health หรือสุขภาพลำไส้นี่แหละค่ะ เมื่อน้องจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเจริญเติบโตดีขึ้นใช่ไหมคะ น้องจุลินทรีย์ตัวดีมันก็จะไป train immune หรือว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอะนะคะ ให้มันทำงานอย่างสมดุลแล้วก็ดีขึ้นค่ะ ข้อที่4ค่ะ มันทำให้สมดุลของฮอร์โมนเนี่ยดีขึ้น แต่ข้อนี้ต้องระวังหน่อย เพราะว่าเวลาที่เราเลือกอาหารนะคะ อาหารเจ plant based diet ใดๆเนี่ยนะคะ มักจะต้องเลือกแบบที่เป็นออร์แกนิกค่ะ ไม่มีสารพิษปนเปื้อนค่ะ แล้วก็ข้อที่5ค่ะ มันลึกลงไปในระดับเซลล์ค่ะ มันช่วยให้มีการซ่อมแซมในระดับ cellular ของเรา เพราะว่า เวลาที่เราได้รับสารอาหารโดยเฉพาะพวกไฟเบอร์เยอะๆนะคะ หรือว่าผักเยอะๆเนี่ยนะคะ มันมีสาร antioxidant ต่างๆเนาะลดกระบวนการการอักเสบชะลอความเสื่อมในร่างกายของเราค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ เรื่องของการกินเจก็คือสิ่งที่ได้ตามมาค่ะ ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนั่นเองค่ะ และเทคนิคดีๆ อย่างแรกเลยเรากินอาหารสดถูกไหมคะ กินอาหารออร์แกนิกเนาะลดอาหารที่ปรุงแต่ง ลดอาหารที่แปรรูป ลดอาหารที่มีโซเดียมนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเนาะถ้าเรากิน plant-based เป็นเวลานานๆเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องมองหาวิตามินที่มีโอกาสที่จะขาดได้ ข้อแรกเลยกลุ่มของวิตามิน B B12 B6 กลุ่มที่2นะคะก็คือเรื่องของไขมันชนิดดีค่ะ หรือว่าโอเมก้านะคะ ซึ่งก็เป็นโอเมก้า3เนาะเราอาจจะมองหาจากในอาหารเสริมนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ กลุ่มที่3ค่ะ บางครั้งเนี่ยนะคะ กลุ่มของโปรตีนเนาะที่ได้จากเนื้อสัตว์เนี่ยเราอาจจะได้รับไม่เพียงพอถ้าเกิดว่าเราทาน plant-based diet เป็นระยะเวลานานๆนะคะ เราก็อาจจะมองหาเรื่องของการเสริมโปรตีนกลุ่มนี้เข้าไปได้นะคะ หรือเราอาจจะทานสลับกันไปนะเพื่อให้เกิดความสมดุลต่อร่างกายของเราค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยเริ่มต้นที่ลำไส้นะคะ อยากผิวสวยสุขภาพดี ดูแลลำไส้ให้ดีค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ
ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย แล้วจะเชื่อใครคะ